สวัสดีชาว BumpUpIT ครับวันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับการรีวิว gadget จาก Xiaomi นะครับซึ่งเปิดตัวไปในงาน Xiaomi 13 เรียบร้อยครับทั้ง 2 ตัวนี้วันนี้เราจะรีวิวไปคู่กันนะครับนี่ก็คือ Xiaomi Watch S1 Pro ครับนาฬิกาที่อยู่ในข้อมือผมเนี่ยนะครับเป็นนาฬิกาที่เรียกว่าสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับอยากจะไปดูแลสุขภาพ มีการอัปเกรดขึ้นทั้งในเรื่องของดีไซน์ที่สวยงามนะครับในเรื่องของ UI ที่ใช้งานได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้อย่างยาวนานนั่นเองครับอีกตัวหนึ่งที่วันนี้ผมจะรีวิวไปพร้อมๆกันนะครับนี่ก็คือตัว Xiaomi Buds 4 Pro นั่นเองครับนี่คือหูฟังที่ผมบอกได้เลยว่าผมเองเนี่ยเขาเรียกว่ากลางวันนะครับผมก็จะใส่นาฬิกาอันนี้นะครับแล้วก็ใช้งานไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินใช้ GPS นะครับการนอนหลับก็ใช้นะกลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะฟังนะครับเจ้าตัวที่เป็น Xiaomi Buds 4 Pro ตัวนี้ฟังเกือบทั้งคืนนะฟังทั้งเพลง ฟังทั้งวิทยุอะไรแบบนี้นะครับบางทีคิดถึงเมืองไทยก็ฟังวิทยุอะไรประมาณนี้ วันนี้เนี่ยเราจะเล่าให้ฟังนะครับหลังจากที่ผมใช้งานมา 7 วันเต็มๆในทุกมุมมองของผมเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เราจะเริ่มกันที่ตัว Xiaomi Smart Watch S1 Pro นะครับตัวนี้ที่ผมถืออยู่ตัวนี้นะครับสีที่ถูกส่งมาให้ผมเนี่ยครับเป็นตัวเรือนสีดำนะครับแล้วก็สายของเขาเป็นตัว fluoro สีดำนั่นเองนะครับเป็น rubber หรือว่าเป็นยางครับตัวนี้เนี่ยมันจะให้อารมณ์ของความสปอร์ตนะครับสามารถที่จะใส่ไปแบบลุยๆเล่นกีฬาอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวเรือนสีเงินนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาล มันจะให้อารมณ์ของความคลาสสิกดูเท่ดูดีเลยนะฮะแล้วก็ใส่ไปทำงานอะไรแบบนี้มันจะดูดีมากๆ มันจะคนละสไตล์กันสำหรับ 2 ตัวนี้นะแต่ว่าสำหรับผมเองอ่ะผมว่าตัวนี้เหมาะกับผม เพราะว่าผมอ่ะใส่ไปทำงานเนาะที่บาหลี แล้วก็มี activity แบบลุยๆเยอะมาก ทั้งเดินกลางแจ้งนะครับแล้วก็มีไปว่ายน้ำแล้วก็มีใส่นอนด้วยนะครับแล้วก็มีแบบเดินไปกลางแจ้งแล้วก็แบบจับพวก GPS ต่างๆ แบบนี้ผมว่าอันเนี้ยผมว่าแบบลุยๆดีเหมาะกับผมนะครับแล้วก็ตัวเครื่องของเขาเนี่ยนะครับตัวเรือนของเขาเนี่ยตัวกระจกของเขานะครับจะเป็นกระจก sapphire นะแล้วก็มีขนาดอยู่ที่ 1.47 นิ้วนะครับก็ขนาดของเขาเนี่ยจะประมาณ 46 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็หน้าจอของเขาเนี่ยเป็น AMOLED สามารถที่จะสู้แสงได้ดีนะครับตัวนี้เนี่ยค่า bright หรือว่าค่าแสงของเขาเนี่ยอยู่ที่ 600 nit นั่นเองนะครับตัวนี้ด้านข้างนะครับก็จะมีปุ่มกดนะครับที่เรียกว่าตัว rotatable crown นั่นเองครับตัวปุ่มกดเนี่ยนิดนึงผมเคยเจอปัญหาสำหรับแบรนด์อื่น มันจะหมุนไม่ค่อยได้ คือใช้ไปประมาณปีกว่าผมว่ามันมีปัญหาเรื่องของการหมุนแล้ว แต่ตัวนี้ผมดูแล้วนะครับผมใช้มา 1 อาทิตย์ไม่มีติดขัดอะไรแต่อย่างใดหมุนง่ายกดแบบ smooth มากๆเลยทีเดียวนะฮะวัสดุดูดีพรีเมียมมากๆคุณผู้ชมครับอันนี้ต้องชมเลยว่าอันนี้วัสดุดูดีจริงๆนะครับแล้วก็หน้าปัดนาฬิกาของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้เป็นร้อยแบบนะครับทั้ง สามารถที่จะดาวน์โหลดแบบออนไลน์ก็สามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็เราอาจจะเลือกเป็นแบบเข็มนาฬิกาก็ดู smooth ดีดูคลาสสิกดูเท่นะครับหรือจะเอาเป็นแบบดิจิตอลแบบวันไหนอยากจะลุยๆเอาไปแบบทำกิจกรรมกลางแจ้งแบบดิจิตอลแบบนี้ก็ดูดีไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับโอเคสำหรับอุปกรณ์ในกล่องของเขานี่นะครับหลักๆของเขาเนี่ยในกล่องเขาก็จะเป็นยาวๆแบบนี้นะคุณผู้ชมครับแล้วก็ในกล่องเขาก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นตัวที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จของเขาก็จะเป็นกลมๆแบบนี้เราก็แปะเข้าไปด้านหลังแบบนี้ด้านหนึ่งก็เป็น USB นะครับเวลาที่เราชาร์จเนี่ยนะครับใช้เวลาถ้าเกิดว่า0เลยนะ 0% เลยนะใช้เวลาประมาณสัก 85 นาทีนะครับอย่างผมเนี่ยนะครับชาร์จเต็มครับที่ 100% ตั้งแต่ ตี 3ของวันอาทิตย์นะออกเดินทางไปบาหลีเนี่ยนะครับแบตเตอรี่ 100% เนี่ยถ้าเกิดว่าตามสเปคนะตามสเปคของเขาเนี่ยจะใช้งานได้ประมาณ 14 วัน แต่ผมเนี่ยใช้งานแบบว่าหนักหน่วงมากๆนะครับทั้ง tracking ในเรื่องของการเดินการใช้ชีวิต activity ต่างๆ บวก GPS เข้าไปอีกนะครับมีการนอนด้วยมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ 7 วันสามารถใช้งานได้อย่างแน่นอน ซึ่งผมพอใจนะสำหรับ 7 วัน 8 วัน หรือว่าอาทิตย์กว่าๆเนี่ยนะครับ ไม่ต้องครบ 14 วันก็ได้ เพราะว่าผมเองก็ตั้งแบบเหมือนเขาเรียกว่าให้แบบ หันข้อมือขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็หน้าจอมันแสดงตลอดแบบนี้นะฮะก็เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าอาจจะใช้แบตเตอรี่เยอะกว่าโหมดที่เป็น standby mode มากกว่านะผมก็พอใจเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งผมชาร์จครั้งเดียวเองอะผมว่าโอเคมากๆเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการชาร์จนะครับแล้วก็อันนึงที่ต้องบอกเลยก็คือเรื่องของ UI คุณผู้ชมครับ UI นะครับหรือว่าระบบปฏิบัติการของตัว Smart Watch S1 Pro ตัวนี้นะครับผมเองเนี่ยเชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่อกับตัว Xiaomi นะครับ12 Pro นะครับที่ผมใช้งานอยู่ก็คือผมผ่านตัวแอปพลิเคชัน Mi Fitness จริง ๆ แล้วคุณผู้ชมสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ทั้ง iOS และก็ Android นะใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็ผมว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปก็คือมันสามารถที่จะเชื่อมต่อได้เร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เวลาที่มันมีการแจ้งเตือนต่างๆ มันตอบสนองได้เร็วมากขึ้นนั่นเองครับเวลาที่มันมีการแจ้งเตือนไม่ว่าจะเป็น Facebook Line หรือว่า Instagram ต่างๆเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมานะครับแล้วก็เราสามารถที่จะลากจากด้านบนลงมา และอ่านข้อความต่างๆ ได้ ผมว่าตรงนี้มันตอบสนองได้เร็วขึ้น ผมว่า UI มันลื่นมากขึ้นนั่นเองนะครับเอาละครับคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายกันบ้างนะครับถ้าสมมุติว่าเราปัดไปด้านขวาเนี่ยเขาจะโชว์ให้ดูในเรื่องของ tracking ในแต่ละวันของเรานะครับการใช้งานเรื่องของหัวใจเรื่องของการออกกำลังกายต่างๆนะครับถ้าเรากดนะฮะปุ่มในการใช้งานด้านข้างลงมาเนี่ยนะครับเราจะมีฟังก์ชันต่างๆ ให้เราได้เลือกมากมายนะครับข้อดีของอันนี้ก็คือว่ามันจะมี activity หรือว่ากิจกรรมของเราเนี่ยให้เลือกเยอะมากๆเป็นร้อยๆกิจกรรมนะครับแล้วเราสามารถที่จะแยกกิจกรรมที่มันหลากหลายแบบนี้ออกจากการวิ่งได้แปลว่ามันจะมี 2 ฟังก์ชันด้วยกันครับก็คือฟังก์ชันของการเลือกแอปพลิเคชันที่เป็นตัวกิจกรรมกับฟังก์ชันที่เลือกของการวิ่งโดยเฉพาะนั่นเองนะฮะสำหรับคนที่วิ่งเราก็เข้าไป shortcut ตัวนี้ได้เลย เราจะวิ่งแบบกลางแจ้งนะครับวิ่งแบบในร่มอะไรแบบนี้สามารถที่จะทำได้เลย ก็ผมมองว่าเป็นเรื่องดีอันหนึ่งนะครับคราวนี้กิจกรรมต่างๆที่ผมใช้งานนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินกลางแจ้งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการว่ายน้ำนะครับ ผมก็ลองให้เรียบร้อยนะครับ สามารถที่จะ track ได้ง่ายดายจริงจริง ๆ มี activity หรือว่ากิจกรรมให้เราเลือกเยอะมากนะครับ เราเห็นแล้วก็อยากจะไปลองบ้าง ซึ่งผมเองก็บอกหลาย ๆ คนว่าเฮ้ยมันก็มีแบบนี้ด้วยเราสามารถที่จะไปลองทำอะไรใหม่ ๆ ได้ด้วยนั่นเองนะฮะคราวนี้เรามาดูในฟังก์ชันอื่น ๆ บ้าง ก็จะมีที่ผมใช้งานก็คือเรื่องของการเต้นของหัวใจนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะเวลาที่ผมเหนื่อยมากๆผมอยากรู้ว่าหัวใจผมเนี่ยการเต้นของหัวใจมันลดลงบ้างหรือเปล่าเนี่ยสามารถที่จะ track แบบมอนิเตอร์ได้เป็นแบบอัตโนมัติก็ได้ หรือว่าทุกๆ 1 นาทีก็ได้นะครับ สามารถที่จะดูได้เลย อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันนึงก็คือค่า SpO2 หรือประหนึ่งว่าเป็นค่าออกซิเจนในเลือดละกันนะครับ ก็ดีสำหรับในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะวัดค่าออกซิเจนในเลือดได้ มีการมอนิเตอร์ได้นะครับ สามารถเก็บข้อมูลต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ดูข้อมูลต่างๆย้อนหลังได้ในตัวนี้ อาจจะแบบเล็กนิดนึงนะฮะ แต่เราสามารถที่จะดูแบบตัวใหญ่ๆได้ในโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองครับ อีกอันหนึ่งที่ผมทุกครั้งที่ลองแล้วต้องใช้ก็คือเรื่องราวของการนอนหลับนั่นเองนะครับ ผมเองก็ทั้งนอนกรนด้วยนะฮะ แล้วก็ผมก็อยากให้ผมเนี่ยนอนหลับลึกเยอะๆอะไรเงี้ย มีแบบตื่นกลางดึกเนี่ยผมก็จะสามารถที่จะ track ได้ว่าเฮ้ยผมมีแบบหลับลึกประมาณเท่าไหร่ หลับตื้นประมาณเท่าไหร่นะฮะก็ดีกับตัวผมเองด้วยนะครับ ฟังก์ชันอื่นๆในการใช้งานก็มีให้เลือกประมาณนี้นะครับที่ผมใช้งานหลักๆ การแจ้งเตือนต่างๆ ในเรื่องของการเลือกเพลงอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานผ่านตัวที่เป็นตัว Smart Watch S1 Pro ตัวนี้ได้ครับโอเคครับในสเปคอื่นๆที่อยากให้รู้นะครับตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยนะครับน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับก็จะอยู่ที่ 48.6 กรัมนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ diameter นะครับตัวนี้ก็จะเป็น 46มิลลิเมตรนะครับหน้าจอ 1.47 ผมบอกไปเรียบร้อยนะครับ brightness ก็คือสูงสุดก็คือ 600 nit นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับรองรับบลูทูธ 5.2 นะครับ Android รองรับเวอร์ชัน 6.0 นะ iOS ก็คือตั้งแต่ 10.0 ขึ้นไปนะครับ มีตัว built-in voice assistant มาให้เราด้วย มี NFC มาให้เราด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ มีทั้งตัวที่เป็น gyroscope นะครับ ตัวที่เป็นตัว heart rate sensor นะครับ มีมาให้เราครบเลย geometric sensor นะครับ air pressure มีมาให้ ambient light มีมาให้ temperature sensor มีมาให้ GPS มีมาให้ครบนะครับ แบตเตอรี่ของเขาครับ 500 มิลลิแอมป์ชาร์จ standby ได้ 14 วัน ผมใช้งานหนัก ๆ ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ รองรับ Wireless Charge ด้วยนั่นเองครับสำหรับตัวนี้นะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ 9,990 บาทนะครับสำหรับผมนะ ผมมองว่าถ้าเทียบกับวัสดุที่พรีเมียมนะครับ ถ้าเทียบกับแบตเตอรี่ที่ยาวนานนะ และการใช้งานผมว่า UI เนี่ยไหลลื่นความแม่นยำถือว่าโอเคมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ ผมก็มองว่ามันคุ้มค่าสำหรับการที่จะเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งให้แบบสุขภาพดีขึ้นแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มมากแล้วครับเอาละครับมากันถึง gadget อีกหนึ่งตัวนะครับนี่ก็คือ Xiaomi Buds 4 Pro นั่นเองนะครับผมจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมเองเนี่ยใช้ในการฟังเพลงเกือบทุกคืนนะฟังทั้งเพลง ฟังวิทยุด้วยนะครับแล้วก็ตั้งใจจะมาเก็บรายละเอียดแล้วมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับโอเค อันดับแรกเลยถ้าเกิดว่าเราแกะกล่องมาตัวนี้เนี่ย 1,990 บาทนะที่เราจะเจอก็คือดีไซน์ที่เรียกว่าสวยงามมากๆ เงาเงาแบบนี้นะครับ ตอนนี้หูฟังผมใส่อยู่ที่หูแบบนี้นะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ยเปิดฝาขึ้นมามันจะขึ้นเลยนะครับว่าถ้าหรือว่าอยู่ใกล้ๆแบบนี้มันก็จะให้เราเชื่อมต่อเลยนะครับ คราวนี้ดีไซน์สวยมากนะครับ ด้านล่างนี่นะครับก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นตัวช่องสำหรับเสียบชาร์จเป็น Type C นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเต็มทุกอย่างทั้งเคสทั้งหูฟังเนี่ยใช้งานได้ถึง 38 ชั่วโมงครับ โอเค เรื่องดีไซน์เรื่องแบตเตอรี่เดี๋ยวผมค่อยพูดอีกทีหนึ่งแต่ว่าผมจะต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่หาหูฟังตัวนี้ธรรมชาติของเสียงเป็นยังไงบ้างครับ ด้วยเทคโนโลยีของหูฟังตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะบอกว่ามันให้เสียงที่ใกล้เคียงกับเสียงในสตูดิโอมากๆนะครับรองรับทั้ง Hi-Res Audio Wireless Hi-Res Audio ก็คือไฟล์เสียงที่มันมีคุณภาพสูงมากๆ ไฟล์มันก็จะมีขนาดใหญ่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการโอนไฟล์หรือว่าการถ่ายเทข้อมูลต่างๆ มันต้องเยอะด้วยครับ เขาใช้เทคโนโลยีของ Sony นะครับ ตัวที่เป็นตัว LDAC สามารถถ่ายโอนไฟล์เสียงเนี่ยได้ถึง 990 กิโลบิต per second ซึ่งถือว่าเยอะมากๆทำให้เราได้คุณภาพเสียงที่ใกล้เคียงกับสตูดิโอนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยต้องเล่าให้ฟังว่าผมฟังเพลงเนี่ยนะครับ จะรู้ว่าประมาณเสียงของตัวนี้เนี่ยมันจะเน้นประมาณเสียงกลางและก็เสียงสูง เสียงเบสเนี่ยมาประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้มาเป็นรูปแบบหนักๆแต่อย่างใดแต่ว่ามันจะเป็นแบบแนวชิลๆฟังสบายๆเสียงดีแล้วมันความรู้สึกของผมนะมันรู้สึกว่าเหมือนผมฟังอยู่ใกล้ๆกับแหล่งกำเนิดเสียง ถ้าเกิดว่าเป็นเพลงเนี่ยผมเหมือนอยู่ข้างเวทีอะไรประมาณอย่างนี้นะไอ้นี่ไม่ได้พูดเวอร์แต่ว่าความรู้สึกมันเป็นประมาณนั้นจริงๆสำหรับตัวที่เป็นหูฟังตัว Buds 4 Pro ตัวนี้มันใกล้เคียงกับเสียงเหมือนเราฟังแบบใกล้ๆจริงๆนะฮะเหมือนถ้าฟังวิทยุเนี่ยนะครับจะรู้เลยว่าเหมือนกับ ฟังบอลอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันพากอยู่ข้างๆผมอะ่ะมันให้ความรู้สึกที่แบบเฮ้ยมันได้ประสบการณ์จริงๆนะครับแล้วก็เวลาที่ผมนอนตอนคืนใช่ไหมผมก็จะฟังเพลงไปด้วย แล้วผมก็จะเปิด ANC นะครับหรือว่าการตัดเสียงนะครับตัวนี้สามารถตัดเสียงได้สูงถึง 48 เดซิเบลแล้วก็มีโหมดในการตัดเสียงถึง 6 โหมดนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับ Adaptive ได้ถึง 3 ระดับด้วยกันนะครับก็ผมว่าผมฟังไปเนี่ยผมเปิดทีวีไปด้วยเนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงทีวีเลยนะแล้วผมมองว่าเฮ้ยมันจะช่วยได้ดีมากเลยถ้าเกิดว่า ผมแบบอยากที่จะอยู่บนโลกส่วนตัวผมฟังเพลงแทบจะไม่ได้ยินอะไรเลยนอนหลับไปอย่างเงี้ยฟังเพลงไปแบบชิลๆเพลินๆแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่เพราะมันอยู่ได้นานมากๆ38 ชั่วโมงนะครับถือว่าเป็นหูฟังที่ผมว่าดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับการฟังเพลงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบแบบฟังเพลงแนวแบบตึบๆเสียงเบสหนักๆตัวนี้ผมว่าก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการเอาไปใช้งานบ้างถ้าเกิดว่าเราจะ sync กับโทรศัพท์มือถือที่จะใช้โทรเข้าโทรออกตัวนี้ก็มีไมโครโฟนนะครับมาด้วยกันถึง3ตัวนะครับเหมาะมากๆสำหรับการโทรเข้าโทรออกคุยอะไรแบบนี้สามารถจะเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้2ตัวพร้อมกันนะครับอาจจะเป็นสมาร์ทโฟนตัวหนึ่งแท็บเล็ตหรือตัวที่เป็นตัว โน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยฮะคนที่ประชุมออนไลน์แบบนี้สามารถใช้งานได้เลย แบตเตอรี่อยู่ได้ยาวๆ ดีไซน์สวยๆนะครับมีระบบเสียงที่เรียกว่าสมจริงนะครับสามารถที่จะปรับระบบเสียงต่างๆได้นะครับผมว่าทำออกมาได้ดีนะครับมีคำสั่งต่างๆ ซึ่งใช้งานได้ง่ายมากนะครับเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนตัวโทรศัพท์มือถืออย่างผม เชื่อมกับตัว Xiaomi เนี่ยนะครับตัวที่เป็น 12 Pro เนี่ยก็ใช้งานได้แบบยาวๆไปเลย จะเชื่อมต่อกับ iOS อะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ อย่างอื่นที่จะพูดถึงตัวนี้ถ้าเพิ่มเติมสเปคนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปรองรับ Hi-Res Audio Wireless นะครับ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ 49.5 กรัมนั่นเองนะครับ สีของเขาก็จะเป็น Star Gold นะครับ แล้วก็ Space Black มี 2 สีด้วยกันนะครับ ตัวชาร์จเป็น Type C นะสำหรับอายุของแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น Single Charge อยู่ได้ 9 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่บวกกับเคสเนี่ยจะได้ถึง 38 ชั่วโมงรองรับบลูทูธที่ 5.3 นั่นเองนะครับสำหรับราคาของเขาครับ 6,990 บาท ถามผมนะ ผมว่าราคาสมเหตุสมผลนะ ผมว่าถ้าเกิดเทียบกับคุณภาพของเสียงนะครับ การตัดเสียงรบกวนต่างๆนะครับ เรื่องของดีไซน์ เรื่องของแบตเตอรี่ ผมว่าผมให้ตัวนี้ถือว่า เป็นราคาที่ดีนะครับ แล้วก็ผมชอบ feel ที่แบบว่าเวลาเราฟังแล้วเรารู้สึกเหมือนเราอยู่ใกล้กับแหล่งกำเนิดเสียงอะ่ะไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นฟังเพลงแล้วรู้สึกเหมือนกับเขาร้องอยู่ใกล้ๆเราแบบนี้นะฮะแล้วก็เบสมันไม่หนักจนเกินไป แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานเอาไปเชื่อมต่อสำหรับผมเองเนี่ยผมชอบ ที่จะเชื่อมต่อทั้งโทรศัพท์มือถือ แล้วก็เชื่อมต่อทั้งโน้ตบุ๊กเวลาประชุมออนไลน์แบบนี้มันก็จะสวิตช์ให้ผมว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับตัว Xiaomi Buds 4 Pro ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าสำหรับคนที่ชอบเบสหนักๆ ตัวนี้ก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่สำหรับคนที่ชอบเบสหนักๆประมาณนั้นนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว 2 ตัวนี้นะครับเพื่อนๆมีคำถามอะไรสามารถที่จะถามมาได้เลยนะสำหรับนาฬิกาและก็หูฟังเนี่ยยังอยู่กับผมอีกสักระยะหนึ่งนะครับอยากให้ลองอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมลองให้แล้วก็จะมาคอมเมนต์ด้านล่างนะครับก็ขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้นะผมกลับมาจากบาหลีก็เป็นหวัดที่เรียบร้อยนะครับก็ช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนพักผ่อนให้เต็มที่นะอากาศก็ไม่ดีนะครับฝุ่น PM 2.5 ก็เยอะมากๆทีเดียวดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับขอบคุณทุกๆการติดตามนะฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับช่วงนี้คลิปของเราอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะโทรศัพท์มือถือช่วงนี้ยังไม่ออกอะไรกันเยอะเนาะแต่ว่าปีนี้นะฮะน่าจะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ไปนะครับน่าจะกลับมาสู่สภาวะปกติสำหรับการออกมือถือ หรือว่ามี gadget ต่างๆ มาให้เรารีวิวนะครับคิดถึงทุกคนนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยพบกันใหม่ตอนหน้ากับ bumpupit สวัสดีครับ